พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
ผมดรธารากรวุฒิศศิรกุลนายกสมาคมการค้าการลงทุนเส้นทางสายไหมไทยจีนและเป็นประธานของสถาบันวิจัยพัฒนาเศรษฐกิจและการศึกษาของ บี อาร์ ไอ วันนี้ได้มาลงนามความร่วมมือ MOI Agreement ในการที่จะจัดตั้งจัดทำกับสถาบันม.เกษตรต่อไปเราจะมีความเชื่อมโยงกันจับมือกันเพื่อศึกษาทางด้านต่างๆตามความเชี่ยวชาญของแต่ละฝ่ายเพื่อมาร่วมกันทำในพัฒนาต่อไป วัตถุประสงค์ของการก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยก็มีภารกิจพันธกิจที่ต้องการเชื่อมโยง บี อาร์ ไอ ประเทศลุ่มแม่น้ำแล้วประเทศไทยจะอยู่ในจุดไหนของของฮับตัวนี้เราจะเน้นเรื่องการพัฒนาของด้านการค้าการลงทุนและการศึกษาสังคมความมั่นคงของประชาคมโลกให้เป็นปึกแผ่นเดียวกันในภูมิภาคนี้วันนี้เป็นวันมงคลยิ่งเราได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยม.เกษตรกับสมาคมการค้าการลงทุนเส้นทางสายไหมวัตถุประสงค์ของการลงนามวันนี้คือ MOA เกี่ยวกับการ agreement ในการที่จะตกลงข้อตกลงกันในการปฏิบัติเรื่องของการแลกเปลี่ยนการศึกษาพัฒนาเศรษฐกิจด้านวิจัยด้านต่างๆเราทราบดีว่าณขณะนี้ของ บี อาร์ ไอ ของโลกครบรอบสิบปีที่เราจัดตัวนี้เพื่อที่จะรองรับการลงทุนเส้นทาง บี อาร์ ไอ ของภาคพื้นภูมิภาคนี้ผมมั่นใจว่า บี อาร์ ไอ จะมีความสำเร็จในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้รวมถึงโครงการ อี อี ซี ของเรา บี ซี จี ของเราหรือเชื่อมโยงรถไฟฟ้าความเร็วสูงของไทยจีนจะเกิดขึ้นในระยะเร็วๆนี้ผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าการที่เรามาจับมือกันเนี่ยจะมีการแลกเปลี่ยนเพิ่มความเข้าใจด้านการศึกษาของจีนกับไทยที่จะมาต่อของแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันเพื่อจะได้พัฒนาการสร้างคนสร้างทุนมนุษย์การศึกษาในภายใต้กรอบใหญ่ของ บี อาร์ ไอ ซึ่งไทยเป็นส่วนหนึ่งเป็นฮับหนึ่งของภาคพื้นของการเกษตรของเราแข็งแกร่งมากการแปรรูปเกษตรการใช้ฮับของเมืองไทยที่เป็นศูนย์กลางการขนถ่ายสินค้าต่างๆเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นและความสำเร็จมั่งคั่งด้วยความเจริญรุ่งเรืองในภาคหน้านี้โครงการของเรามีห้าด้านคือมีการที่จะร่วมมือกันเรื่องการศึกษาการร่วมกันพัฒนาแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจนี่คือหมายความว่าภาคภาคต่างๆด้านต่างๆของของเราที่กำลังทำอยู่อาทิเช่นการพัฒนาเกี่ยวกับสินค้าผู้ประกอบการที่ต้องการไปจีนเราก็เป็นสะพานเชื่อมให้กับผู้ประกอบการทางมหาวิทยาลัยของเกษตรก็มีหลักสูตรสั้นๆในเข้าเทอมในการพัฒนาในหลักสูตรนี้ส่วนเรื่องของสังคมเราทราบดีว่าความเหลื่อมล้ำของประเทศไทยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจีนได้ประกาศว่าเขาขจัดความยากจนได้เราน่าจะเป็นลองศึกษาว่าจีนทำสำเร็จแล้วไทยต้องทำอย่างไรต่อไปเพื่อขจัดความยากจนจากความเหลื่อมล้ำได้ผมคิดว่าทฤษฎีของรเก้าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยจะสอดคล้องและมาปรับปรุงช่วยกันทำช่วยกันสร้างเนี่ยผมว่าน่าจะทำให้สังคมมั่งคั่งได้และประชาชนจะอยู่ดีกินดีตรงเรื่องของพลังงานสีเขียวเราทราบดีว่าเป็นเทรนด์ของโลกที่พลังงานสีเขียวของณขณะนี้ก็มีทางด้านของพลังงานสะอาดซึ่งจะทำให้โลกใบนี้จะจุนเจือต่อกันซึ่งกันและกันจะทำให้สิ่งแวดล้อมจะดียิ่งขึ้นถ้าหากว่าเราไม่ลงมือทำโลกใบนี้โลกร้อนเราจะข กำจัดความโลกร้อนได้อย่างไร เราต้องมีการศึกษาตั้งคนแล้วใช้เป็น
เก้าเดือนเก้าเริ่มต้นก้าวแรกของการทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็มีสันติภาพเราจะสร้างสันติภาพไปร่วมกันนะคะแต่เป็นการใช้การศึกษาที่เป็นพลังอันยิ่งใหญ่มากๆนะคะในการสร้างคนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เนี่ยคิดว่านี้หัวใจสำคัญทีเดียวนะคะแล้วเมื่อกี้ฟังท่านดร.อู๋และชื่นใจเหลือเกินนะคะว่าดิฉันเดินทางไปทั่วโลกนะคะแต่ว่าประทับใจประเทศจีนมากๆเลยว่าเวลาติดต่ออะไรกับประเทศจีนเนี่ยมีมิตรจิตมิตรใจเหมือนกับวัฒนธรรมไทยทุกสิ่งอย่างนะนี่คือความชัดเจนแล้วก็ตระกูลดิฉันก็คนจีนนะสมาคมการค้าการลงทุนเส้นทางสายไหมไทยจีนอันนี้สำคัญมากๆนะคะว่าเราจะทำให้เกิดความร่วมมือในรอยต่อของการทำงานระหว่างเจเนอเรชันได้อย่างไรนะคะดิฉันมองว่าคนรุ่นใหม่นะคะไม่ว่าจะมาเรียนระดับปริญญาโทหรือปริญญาเอกยังเป็นคนกลุ่มหนึ่งที่ต้องการรับการพัฒนาแล้วก็ต้องขอบพระคุณทางสมาคมเป็นอย่างสูงที่พูดถึงจะมีเรื่องของ Exchange Students นะคะ Exchange Professor อันนี้ดีงามมากนะคะเราอยากจะให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันระหว่างผู้เรียนกับผู้สอนนะคะผู้สอนมีโอกาสไปบรรยายที่ต่างประเทศนะคะเดี๋ยวนี้เขามีล่ามหมดแล้วนะคะดร.อูเราไม่ได้กังวลในเรื่องภาษาภาษาเป็นแค่นิดเดียวในการเชื่อมต่อวัฒนธรรมนะแต่ว่าหัวใจสำคัญคือความสุขต่างหากค่ะที่เราต้องการจะแบ่งปันให้ซึ่งกันและกันให้สมาคมการค้าการลงทุนร่วมงานกับสถาบันวิจัย บี อาร์ ไอ ด้วยแล้วก็การศึกษาเพื่อพัฒนาผลประกอบการต้องเรียนอย่างนี้นะคะทุกท่านที่รักเป็นหลักสูตรแรกหลักสูตรเดียวที่เกิดขึ้นในเมืองไทยที่เราตั้งภายใต้คณะศึกษาศาสตร์เพราะว่าถ้าท่านลองไปศึกษาการศึกษาเพื่อผู้ประกอบการจะไปปรากฏในคณะบริหารธุรกิจแต่ของเราเป็นหลักสูตรแรกหลักสูตรเดียวที่เกิดขึ้นในเมืองไทยและเสียงตอบรับดีมากระดับปริญญาเอกอ่ะเรามีนิสิตมาเรียนเนี่ยยี่สิบเอ็ดคนบ้างสิบเจ็ดคนบ้างสิบสามคนบ้างเราเปิดมาสามรุ่นนะคะระดับปริญญาโทเรายังต้องการความร่วมมืออยู่นะคะเพราะฉะนั้นระดับปริญญาโทเรียนใส่ในแฟ้มไว้ให้เรายังเปิดรับอยู่ถึงยี่สิบสองกันยายนนะคะใครที่สนใจมีลูกมีหลานเป็นพี่น้องชาวจีนเนี่ยแล้วก็อาจารย์เมย์ก็เป็นเชื้อสายจีนด้วยเนี่ยมาทำงานร่วมกันนะมาเรียนหนังสือร่วมกันก็ยังเปิดรับอยู่แต่ปริญญาเอกเต็มแล้วนะคะปริญญาเอกเนี่ยเต็มไวมากนะคะทุกคนสนใจจะมาเรียนแบบปริญญาเอกมากมายทีเดียวนะคะไม่ว่าจะไปขึ้นเวทีไหนก็ได้รับความสนใจอีกอันหนึ่งที่อยากจะเรียนท่านดร.อู๋ว่าเราต้องการพัฒนาผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นเราไม่ไม่จบแค่ เอ็ม โอ ยู หรือ MOA เราจะต้องมี activity ที่เกิดขึ้นจริงเรียนเห็นมาเยอะแล้วนะคะทำ เอ็ม โอ ยู ไซน์กันนะคะแล้วก็ไม่เกิด activity จริงๆและยังคิดว่าก้าวแรกของดร.อู๋เนี่ยกับอาจารย์เมย์จะไปด้วยกันเราจะ shake hand แบบเกิดกิจกรรมนะคะจะเป็นการส่งคนมาเรียนก็แล้วแต่หรือจะทำกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบอื่นๆก็จะเป็นเรื่องของการทำหลักสูตรระยะสั้นพัฒนาพี่น้องผู้ประกอบการเรียนเองก็ทำงานให้กับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมมายาวนานแต่ปีหกสองจนปัจจุบันได้รับเชิญต่อถึงปีเจ็ดสิบเนี่ยในการพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการที่สำคัญมากๆนะคะเราจับมือกับพี่น้อง เอส เอ็ม อี ทั่วประเทศจับมือกับวิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศลงระดับตำบลอำเภอเลยในการจะพัฒนาพี่น้องเหล่านี้ นำไปสู่การเป็นผู้ประกอบการในอนาคตเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องการพัฒนาผู้ประกอบการไม่ใช่เป็นแค่พี่น้องเกษตรกร แต่สามารถจะเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ จะเป็น smart farmer young smart farmer หรือ New Entrepreneurship ก็ตาม เพราะนั้นคือหัวใจสำคัญเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะคะดรอูเราไม่ทิ้ง เอส เอ็ม อี เราไม่ทิ้งพี่น้องชาวนาชาวไร่ เราไม่ทิ้งนักการศึกษา เราไม่ทิ้งคนที่ต้องการที่จะเสริมสร้างศักยภาพตัวเองนะขึ้นมาในการพัฒนาตนเอง เพราะฉะนั้นเราจะใช้สายพานของการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐ และภาคเอกชน และก็รวมถึง เอ็น จี โอ สมาคมการค้าการลงทุนเส้นทางสายไหมไทยจีนด้วยรวมถึงมหาวิทยาลัยเป็น top one the first university ที่ทำเรื่องของเกษตรเกษตรกรรมมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานเรามีคณะเกษตร มีคณะวนศาสตร์ มีคณะประมง พี่น้องคณะ food science อุตสาหกรรมเกษตรนะคะที่แปรรูปผลิตภัณฑ์อาหาร เพราะฉะนั้นวันนี้วันดีที่ เก้า เดือน เก้า ของ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นการเริ่มต้นการทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ดรอูได้กรุณาอธิบายทั้งหมด